ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ทุกท่านนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง traffic_the_night นะครับผมนี่เป็นคลิปแรกของผมนะครับที่ได้ลง YouTube นะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปแรกของผมนะครับจะมาเล่นแมป bike of hell นะครับผม ซึ่งคอมผมจะ ช้าๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ลง Windows ใหม่นะนี่เป็นคลิปแรกนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะลง Windows แล้วนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นแมป Driving Empire นะครับเป็นคลิปรีวิวไอส้มของผมนั่นเองนะครับทุกคนโอเคนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในแมป bike of hell นะครับผม ซึ่ง bike of hell เนี่ยอันนี้แบบดังเลยนะครับผมทุกคนอาจจะรู้จักเอ้า ทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับผม ก็แบบว่าเล่นเพลินนะแมปนี้นะคะผม เล่นเพลินมากเลย แต่ว่าอาจจะหัวร้อนได้ถ้าตายบ่อยๆนะคะผม คือแข่งกันนะคะผมแข่งกันอะไรแบบนี้นะคะผม นี่ผมยังไม่ได้ลง Windows ใหม่นะยังเป็น Windows 10 นะผมเดี๋ยวผมจะลง Windows 11 นะครับผม ไว้ในคลิปหน้านะผมจะมาพอผมลง Windows เสร็จนะครับจะมาถ่าย Map Driving Empire นะครับผมรีวิวไอ้ส้มของผมนะครับผม มานะคะทุกคน วันนี้ เราจะทำให้ถึงเส้นชัยให้ได้นะครับผม ไม่ถึงเส้นชัยเราจะไม่หยุดคลิปนี้นะครับ ผมต้องถึงเส้นชัยแล้วก็จะหยุดนะครับผม นี่คลิปแรกของผมเลยนะครับ โดได้60เหรียญ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ ดูคลิปแรกของผมอยู่นะครับผมเป็นช่องใหม่นั่นเองนะครับผมช่องใหม่ที่โผล่มาใน YouTube นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย ซึ่งผมเนี่ยเคยเล่น TikTok นะครับแต่ TikTok โดนแบนนั่นเองก็เลยมาทำ YouTube นะครับ อุ๊ยตายนะครับผม โอเคตอนนี้ มีเวลายังไม่มีใครถึงเส้นชัยตอนนี้นะคะผมแต่ถ้าใครถึงเส้นชัยมันจะคูณ2ด้วยอุ้ยทุกคนเบโอเคได้อยู่ครับ มาแล้ว ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้โหย ไปแล้วครับ โอ้โห ด่านช็อกโกแลตนะครับผม ใครเห็นคลิปผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ search ไปเลยนะครับ search ใน YouTube ว่า traffic_the_night นะครับผม ก็จะขึ้นช่องผมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คุณผู้ชมทุกท่าน โอเค อู้ทุกคน คลิป2เดี๋ยวผมจะเล่น Diving Empire นะครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นแมปอะไร สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ โอ้ย ตายครับผม เอาโดดครับ โดด โอเค ปึ๊บ โอ้โห ตายครับผม ถึงไหม อุ้ย เฮ้ย โอ้โห ทุกคนเมื่อกี้เหมือนผมล้างไว้ได้ เมื่อกี้เหมือนจะล้างไว้ได้นะทุกคน แต่ก็ล้างไม่ได้ โอ้ เมื่อกี้กะว่าจะล้างแล้ว ล้างไม่ได้นะครับ โอ้ย โอ้โห เนี่ย เกือบแล้วครับ เราต้องใจเย็นนะครับ แคมยาว ได้แล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ นะฮะ เราต้องค่อยๆ เราต้องใจเย็น เดี๋ยวเราก็ผ่าน เนี่ย ผ่านแล้ว โอ้ย นี่คือด่านปากไก่ ปากอะไรนะ น่าจะเป็นไก่นะ แบบนี้เล่นเพลินมากทุกคน แต่ว่าถ้าตายบ่อยเราจะหัวร้อนนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะแบบนี้ โอ้ นี่เป็นไก่ อุ๊ย ตาย เดี๋ยว ค่อยๆไปครับ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนตัดหน้าเราตายก่อนเลย เอ้า เราก็ตายตาม พูดปุ๊บแล้วเป็นจริงปั๊บเลยครับ เกมนี้ไม่มีเบรกก่อนเนี่ย ไม่มีเบรกนะ ต้องกดตัว S นะครับผม ถอยหลัง เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย เกือบตายแล้วเมื่อกี้ เอ้ย ทุกคน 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 โอ้โห มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว ไป วู้ ไปครับผม อู้ ไปครับ โดดจ้ำครับ โดดจ้ำ จะถึงแล้ว ไม่รู้จะถึงเส้นชัยหรือเปล่านะทุกคน เวลาอย่างเร็วเลย ต้องรีบแล้วนะทุกคน เอ้ย ผมว่าไม่ทันแน่เลยอะ แมปรีก่อนแน่เลย ไป ไป โอ้โห ทุกคนแบบรีก่อน โอ้ ลอยไปไอ้ไกลสุดขอบฟ้าตกไปเลย บิดีบิดมดมดมนี่ โอ้ทุกคนไปครับ ไปครับ
มาดูดิ
เดี๋ยวทุกคนมีคนกดกิ่งแป๊บนึงเดี๋ยวผมมานะ
ถามว่ามีอะไรครับ
อะไรครับ กี่บาทครับ56 บาทครับ
อะไรอย่าง อะไรลูก
ไม่รู้อะ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมกลับมา stream ใหม่ รอสักครู่
ยกไว้ให้
เอาไหม
ไม่ต้องถ้าสั่งอะไร
เราไม่สั่ง
โอเคนะทุกคนเรามาดูต่อนะครับโอ้ย ทุกคนเมื่อกี้คือมันอยู่ตรงใกล้ๆนะโอ้ทุกคนผมยังไม่ไปไหนเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นนั่นน่ะ ไปเอ้ยเบรก ไปได้สวยงามครับ ฮึบฮึบไป ไปฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกหลุมเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้าจ้า ไปแล้วครับผม คือช่องผมนะคะผมเกี่ยวกับการเล่นเกมเนาะแล้วก็อาจจะมี การเล่นเกมแล้วก็ ชีวิตประจำวันแล้วก็ ถ่ายพวกของกินอะไรอย่างนี้นะคะผมพากินอะไรพวกนี้นั่นเองนะคะผมสำหรับคลิปผมนะ จะเอาไปลง YouTube นะคะผมคลิปแรกผมเลย คือคลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ฮึบ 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 ไป เฮ้ย ทุกคนผมต้องถึงอะรอบเนี้ย ไปครับอุ้ย ไปครับ ไปครับค่อยๆไปไหลๆไป ไป วู้ วู้วู้ เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนมันหมุนเยอะมันหมุนเยอะฮึบ
56ดักสั่งจาก Shopee อาจจะเคยกดมาแล้วก็
ไป โอ้โหทุกคน ล่วงเฉย
ที่รักเหรอ
ไป ไปครับ ไป ไปครับปึ๊บปึ๊บอะรึบอะชึบอะชับอะชึบอะจึบอะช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 ึบไป ถึงแล้ว ผมถึงเส้นชัยแน่ทุกคนถ้าโอ้ <laughs> ผมอยู่ตรงไหนอะน่าจะครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งนะ
มันโกงนะ แมส
ฮึบ
แล้วสั่งแมสเหรอ
มั่วไง
มีสั่งแมสด้วยเหรอ
อุ้ย
อืม ก็คือมันโกงไงอันเนี้ย
ก็อยู่มันส่งได้ที่รักได้ไง
อึ๊บดูดครับไป
ก็ไม่รู้ว่าไงมีข้อมูลอะไรมาไง แล้วคือเนี่ยอยากรู้ว่า
ฮึบ ไป
คืออะไร
ไป
นี่คือ56 บาท
ไปครับ
แล้วเห็นว่า50 กว่าบาทไงแต่เนี่ยอันเนี้ยเห็นว่าโกง
โอ้โหย มิดหัว โอ้ย
ไม่ได้สั่งแล้วอยากแล้วบอกเออแกะดูหน่อยแกะไหม
ขอใช้ สมาธิสติสัมปชัญญะ
แต่มันก็
นะโมนะโมพุทธายะเอ้ย
แต่บอกว่าของมันมาในแอปมันขายใน Shopee
ได้ไหม Shopee นะ
ไป
ไม่ใช่ส่งเช็คแต่มันใน Shopee
ฮึบ ฮึบ
เป็นของใน Shopee แต่ว่า
สวย
Shopee มันไม่โกง
โอ้ทุกคนผมไม่ชอบด่านนี้เลยอะ
อ่ะลองมาดูก่อน
เวลาคูณ2ด้วยคูณ3 โอ้โหทุกคน
ของ กล่องเฉยๆนะ
จะถึงไหมเนี่ย
ไม่สมัยในแอปที่มาเนี่ยมาจากแอป
จะถึงไหมก่อน
Shopee กล่องมันไม่ขึ้นว่าอะไรอยู่แล้ว
เฮ้ย
กล่องมันไม่ขึ้นแต่ว่า Shopee อ่ะ
จะขึ้นได้ไงที่เขาของ
มันต้องมีบอกว่ามา
อาชึบ
ใครเป็นคนส่ง
ก็คนส่งไงครับที่คนส่งแต่มันขายใน
อาชึบ อาจื้อ
Shopee สมัยยัง
อาจื้อ
แล้วเราบอกว่าส่วนใหญ่ Shopee ไม่โกงนะไม่ค่อยมีนะก็เออก็อะไรก็ได้เคยสั่งใน
เฮ้ยทุกคนเส้นชัยอยู่ข้างหน้า
Shopee เหมือนกันก็คือจำไม่ได้
คือผมต้องยอมตุย
แต่เราไม่ได้สั่งมานานแล้วเราอยากรู้อันนี้ที่จอมจ่าย50 บาทที่อยากจะวัดดูไงว่า
ของใช่ไหม
ใช่ ผมก็ดู เออผมไม่มีผลไม่มีอะไรนะพี่เอออะไรลองดูเข้าใจ
มันคือแมสเหรอบะ
อืม
โอ้ยทุกคนผมล่วงมาตรงนี้อีกแล้วอ่ะ เอ้าแมปรีอีกแล้วอ่ะทุกคน ต้องเริ่มใหม่อีกแล้วนะครับ
อยากรู้ว่าคือตอนนี้คือไม่มีแล้วไม่เคยสั่งอะไรอยู่แล้วไง
จะถึงเส้นชัยไหมครับเนี่ยทุกคน
เลยรู้ว่าจะได้ชัวร์แล้วคราวหน้ามาเนี่ย แม่ให้จ่ายเงินต้นทางเลยอย่าจ่ายเงินปลายทางมาถึงแม่แค่รับของอย่างเดียว
ตาย
วิธีนี้คือการป้องกันที่คุณเตอร์ทำคือจ่ายเงินเลยแล้วก็ให้มาส่ง ให้มาเขียนปลายทางเนี่ย มั่ว เรื่องของตั้งแต่แรกแล้ว
ไปเราวิ่งข้างล่างทุกคนเราวิ่งข้างล่างเราไม่วิ่งข้างบนนะครับ มูไซมันเร็วจัง ทุกคนซึ่งผมมีจักรยานผีอยู่นะเดี๋ยวผมขอเอาจักรยานผีมาใช้ดีกว่า แต่ถ้าเราใช้จักรยานนี้ต้องตายรอบนึงนะครับแล้วมันจะกลับไปด่านเดิมที่เราอยู่นะ นี่ด่านนี้ ไป พึบอาจืออาจืออาจือไม่ทัน อาจือ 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 อาจืออาจือ คือผมก็เป็นคนตลกนะครับผมชอบเล่นตลกนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะใครที่เห็นคลิปนี้กดติดตามผมหน่อยช่วยๆกันหน่อยนะขอร้อง อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมนะครับ โอ้โห Treat me like white tea no baby dirty เฮ้ย ทุกคน ผมต้องย้อนกลับไปใหม่ ไม่งั้นตายแน่ นี่ อย่างนี้ แล้วก็วิ่งไปให้ไกลสุดขอบฟ้า เลยเลยเนี่ยทุกคนด่านเนี้ยที่มันรีตอนแรกอะ ไปไปไป อุ้ย ทุกคนผมต้องถึงเส้นชัยนะฮะ โอเค อาจื้อเฮ้ยอาจื้อเฮ้ยถึงได้ไงอ้าวตายครับ นี่คือผีเสื้อ butterfly butterfly เฮ้ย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 เอาเฮ้ยผมรอดได้ไงอะ เฮ้ย ผมรอดได้ไงก่อนคน
แบบนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรสักอย่าง
ผมรอดได้ไงน่ะ
แค่50 บาทก็ยังดีไหม
ก็ไม่หรอกประเทศก็คือเหมือนสันดานก็คือก็แค่นั้นแหละ
เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะทุกคน
ก็ยังดีกว่าไม่เอาเรื่องนะ50 บาท
ทุกคนงงเฉย
มันง่ายคน
เฮ้ยอ่ะ
อืม
อึ๊บไปฮะอาจือ
แค่หลายๆเจ้าอ่ะไม่ได้หลายพันนะ
ด้าน หลุมอะไรไม่รู้ โอ้โหทุกคนนี่นะครับผมมีด่านหมุนนะครับปู้ปิ้วอาจือ อาจือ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  อาจืออ้าว อะไรเตยไป ไป เฮ้ยชึบชึบเฮ้ยอ้าเฮ้ยอะปรู ไปครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยตีเฮ้ยระวังเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยทุกคน AVP หันมาเอา <laughs> ทุกคน มันสายหน้าหนีเฮ้ย AVP หันหน้ามาก่อนเฮ้ยหันหน้ามาก่อนขอเห็นหน้าหน่อย อย่าเพิ่งสายหน้าหนีดิ อย่าสายหน้าขอเห็นหน้าก่อน ไม่ให้เห็นอีก ทุกคนคือเมื่อกี้ผมทำได้ไงไม่รู้นะ คือคิดว่าตายเมื่อกี้ แต่ก็ไม่ตายเฉยงงครับงง ผมต้องถึงเส้นชัยนะทุกคนที่ผมอยู่ตรงนี้นะตรงเมาส์ที่ผมชี้น่ะ ใกล้ถึงแล้ว ขอสมาธิ ไปครับ เฮ้ย ฮึบอะจุยโอ้โหตาย ทุกคนยากอ่ะ ไปทุกคน รอดไหมเนี่ยจะถึงไหมทุกคนอีกนิดเดียวผมจะถึงแล้วอีก2ด้านน่ะ ขอให้ผมรอดขอร้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเฮ้ยทุกคนด่านสุดท้ายแล้ว16 15 14เฮ้ยผมจะรอดไหมอะ เฮ้ยไม่ถึงแน่เลยทุกคนเส้นชัยอยู่ข้างหน้าผมเส้นชัยเส้นชัยเส้นชัยไม่ทุกคนผมเกือบถึงแล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าผมอะ โอ้ไม่นะทุกคน อู้ โอ้ทุกคนตกหลุม เฮ้ยทุกคนมีคนต่อเวลาให้เรา ใครที่ต่อเวลาให้ผมขอขอบคุณมาก เฮ้ยขอบคุณมากนะนายที่ต่อเวลาให้เราไปถึงเส้นชัยได้ มา อุ๊ยสุดใจแซด มา ไป ไปครับ เจ้ยเจ้ยอะไรแล้วแล้ว เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบไปแล้วทุกคน เกือบไปแล้ว โอ้ อุ้ย ทุกคนเปิดเพลงไหมจะได้ผ่อนคลาย มาเปิดเพลงกัน